มาดูอีกหนึ่งนักชกไทยที่ไปผงาดที่เวทีญี่ปุ่นครับแหมแต่ผมชอบกางเกงของนักชกญี่ปุ่นคนนี้เหลือเกินครับดูรัดรูปเสียเหลือเกินครับนี่ครับ เป็นการเจอกันระหว่างนักชกญี่ปุ่นชื่อว่าอาโอกิครับเจอกับทางด้านของนักชกไทยนามว่าพิชิตชัย ส.พลังโชคชัยครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับในการศึกวันกิ่งทองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ครับเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในรายการศึกวันกิ่งทอง สองพันยี่สิบสี่ The Final นะครับ เอาละครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับแหม นักชกญี่ปุ่นอาโอกิผู้นี้ครับแหมดูกางเกงเขานะครับ อือหือเพิ่มความคล่องตัวนะครับ แล้วดูครับทางด้านของ พิชิตชัยวันนี้จะมีอะไรให้เราดูครับ พิชิตชัยครับ หรือว่าชื่อจริงก็พิชิตโชครอดแก้วครับเป็นชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับ ชื่อเล่นชื่อบูมครับ พิชิตโชคนี่หรือพิชิตชัยครับเป็นลูกชายของยิ่งใหญ่เพชรวิหารนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์มวยสากลสนามมวยลุมพินีรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทนะครับ ปัจจุบัน พิชิตชัยนะครับสอนมวยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ หกเจ็ด ปีไปแล้วครับ เคยชกหลังคู่เอกช่องเจ็ดสีเคยชกมวยที่เวทีลุมพินีเก่าเคยชกที่เวทีราชดำเนินนะครับ นะฮะแล้วก็เคยชกมวยสากลมาด้วยนะครับเคยเจอกับพึ่งหลวงสอสิงห์นะครับอยู่นะครับ แล้วก็อ่ะมาดูดีกว่าครับว่าวันนี้ครับจะเป็นโอมาถึงก็ใส่เลยครับอาโอกิครับหนึ่ง สอง สามครับโอ้อย่าเล้าๆครับเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับรวมหมัดเข้าใส่อาโอกิครับศอกซ้ายครับทางด้านของพิชิตใจศอกซ้ายพิชิตใจหนึ่งผางครับสยบความกร้าวของอาโอกิครับโอ้ กอดไว้ก่อนครับ อือมาถึงก็ใส่ไม่ยั้งเลยครับดูท่าทางว่าจะร้อยหนัดครับผมจังหวะนี้เอาละครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยสอดแทรกศัพท์ภาษาใต้นะครับ เอกลักษณ์ของช่องนี้โค้ชเชร์ทีวีครับ หมัดขวาครับทางด้านของอาโอกิแข่งซ้ายไม่ถึงครับพิชิตชัยครับอาโอกิสายหน้าไม่โดนเลยหนอเมาเฮ้อนะจังหวะนี้ใครเดินเข้าหาครับ ปัจจุบันน้องพิชิตชัยนี่อายุสามสิบห้าปีแล้วนะครับ แขบเดินมาครับ แข่งซ้ายไปก่อนครับหมัดหวนมาซ้ายขวาซ้ายขวาครับเจอหมัดขวาเอาเจอหมัดฮุกขวาครับ ทางด้านของพิชิตชัยครับโอ้ถึงกับหน้าขมำความตรงครับแต่กรรมการยังไม่นับครับเน่มีมีตบค้างโชว์ครับทางด้านของอาโอกิครับบอกตบ ค้างมาเลยน้องเบ้าแอบไม่โหลซึกไรรอกแน่จังหวะนี้ครับ แขบเดินมาครับ อย่าลกๆแล้วกันครับลกๆเดี๋ยวพัดพกครับหมัดขวาไม่โดนครับหมัดฮุกขวาฮุกซ้ายหลบได้ครับ เหวี่ยงซ้ายครับไม่ถึงครับ นี่จังหวะโยกหลบของพิชิตชัยนี่คือจังหวะโยกหลบของมวยสากลเลยนะครับอย่างที่บอกว่าพิชิตชัยนี่เคยชกมวยสากลมาก่อนครับแข้งซ้ายจอขาครับพิชิตชัย แม่เอากีนีลาลีลาดีนะ ลีลาเหลือร้ายครับตอกส้นเดือยครับพิชิตชัยครับ เอากีเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ หมัดขวาซ้ายขวาครับโยกหลบครับด้านของพิชิตชัยครับ จังหวะนี้ กอดไว้ก่อนครับ ตีเข่าขวาตีใส่หลังไปหนึ่งดอกครับอ่า อย่างมาครับ ใช้การโยกหลบแบบมวยสากลนะครับของพิชิตชัยครับ แข้งซ้ายไม่โดนครับ อย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆอย่าเล้าๆนะน้องเบ้าเล้าๆเด็ดเลยลมยาวทางยืนแล้วนะจังหวะนี้เดินเข้าหาครับอย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับหมัดขวาครับเจอเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับ ขวางหน้าไว้ก่อนครับเข่าซ้ายแทงเพียบจังหวะนี้ขวางเข่าซ้ายแทงมาครับขวางหน้าขวางหน้าตีเข่าขวาหลังไปหนึ่งดอกแล้วเกี่ยวเอาไว้ครับโอ้ ผู้ชมปรบมือสะใจครับแม่แม่ผู้ชมญี่ปุ่นเชียร์ใครกันแน่ครับเนี่ยสงสัยเชียร์นักมวยไทยครับ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายทางด้านของพิชิตชัย เดินเข้าหาครับอาโอกิ ว่าพลือ ว่าพลือครับแข้งซ้ายจอขาว่าพลือคือว่าอย่างไรครับ เดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ สายเตะมาครับอาโอกิแข้งซ้ายพิชิตชัยครับหนึ่งพัง แม่ยกมือมองไม่รู้สึกได้น้องเบ้ามาเลยอ่าถีบขวาครับ ไม่รู้สึกอะไรครับ จังหวะนี้ โยกหลบครับโยกหลบแบบมวยสากลครับแข้งซ้ายครับเจอแข้งขวามารวมหมัดเข้าใส่ครับเจอเข่าซ้ายครับเข่าขวาตีผางจังหวะนี้เข้ามาเข่าซ้ายตีอีกหนึ่งทีครับ มาขวางหน้าครับขวางหน้าสะบัดศอกครับกรรมการแยกเสียก่อนครับ โอ้ แยกมาว่ากันไหมครับ เก็บเดินหาครับหมัดซ้ายไม่โดนครับแหวเหวียงมาแต่ไกลแต่ไม่โดนครับหลบได้ครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้ จังหวะนี้ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกศัพท์ภาษาใต้ครับนะครับ เพราะว่าคนพากย์เป็นคนใต้ครับเป็นคนใต้ครับคนใต้โย โยกอมุยครับคนคนกอมุย กอมุย อ่า คนกอมุยก็คือคนกอมุยนะครับกอมุยเราเป็นเอกเทศจากสุราษฎร์ <laughs> ยอกครับยอก ไข่ไก่คนสงขลาคนสงขลากับคนหาดใหญ่กันเออพอๆกันนี่คนกอมุย คนกอมุยอาจจะไม่ใช่คนสุราษฎร์แง่นะครับ แต่ก็อยู่ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยสอดแทรกภาษาใต้ครับ ถ้าในช่องทาง Facebook กดติดตามครับในช่องทาง YouTube กดสับตะไคร้ครับสับตะไคร้แล้วใส่ต้มยำปลาทูได้เลยครับร้อยแรงอย่างแน่นอนครับผมจังหวะนี้เอาละครับ มาดูดีกว่าครับว่ายกที่สองจะเป็นพันพลือครับ แม่ผมชอบกางเกงเขานะฮะ นี่ถ้ากางเกงมวยไทยเปลี่ยนมากางเกงแบบนี้จะเป็นยังไงครับอ่ะมาดูมวยดีกว่าครับโอรัวหมัดเข้าใส่ครับ จังหวะนี้ดันเข้าหาครับพลิกมาเข้าซ้ายครับ กดไว้ก่อนครับ ยังไงครับยังไงครับโอ้ขึ้นโอ้ขึ้นโหนเลยครับ ขึ้นโหนเป็นลิงเป็นข้างเลยครับท่านของ อาโอกิ กรรมการยังออกมาครับหมัดหนึ่งสองอาโอกิครับเข่าซ้ายครับพิชิตชัยรวมมาครับ เข่าขวาครับแหม่นี่ครับ ถ้าเจอกับมวยหมัดนะครับเจอกับมวยหมัดก็ต้องร่วมมาเล่นเข่าแบบนี้แหละครับให้เขาชก ได้ไม่ถนัดครับเข่าซ้ายครับแทงแหลมเพียบครับพิชิตชัย แข้งซ้ายมาครับแข้งซ้ายมาครับอาโอกิเจอแข้งซ้ายหวดเข้าก้างครับ แข้งซ้ายหวดเข้าแขนครับพิชิตชัย ขวาเจาะขามาครับอาโอกิแต่เหมือนไม่มีพลังเท่าไหร่ครับลูกเตะ เจอแข้งซ้ายเตะเข้าแขนครับแข้งขวาเตะขึ้นมาขวาแตะแตะอันนี้แตะแตะเฉยๆนะครับถีบซ้ายครับจังหวะนี้ ว่าพลือน้องเบ้า ทำไรมั้งจิ้มซ้ายมาครับ หมัดไม่โดนครับอ่ะล็อกไว้ก่อนครับ กอดไว้ก่อนครับเข่าซ้ายพิชิตเข่าซ้ายพิชิตชัยครับขวางหน้าเข่าซ้ายใส่แก้มเลยครับโอ้ เข่าซ้ายถึงคางครับอืม ยกขาสูงเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ มาครับโอ้เลือดกำเดาไหลครับโอ้เลือดกำเดาของอาโอกิไหลเป็นสายโลหิตครับโอ้นี่ขนาดภาพมองไม่ชัดยังเห็นสีแดงฉานอย่างชัดเจนครับแข้งซ้ายครับน่าจะเป็นจังหวะที่ยกเข่าขึ้นไปครับแข้งซ้ายครับทางของพิชิตชัยครับ อาโอกิว่าพลือครับอาโอกิลีลายังดีอยู่หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ แม่นี่เป็นรายการที่เรียกว่าผู้ชมนี่เยอะพอสมควรเลยครับรายการศึกวันกิ่งทองนะครับ น่าสนใจครับ ขยับเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ ว่าพลือครับว่าพลือ ว่าพลือครับเข้ามาครับแม่ลูกเตะเหมือนไม่มีพลังครับจากนั้นของอาโอกิ น่าจะเริ่มแยงแยงแล้วนะครับเข้ามาแล้วเจอเขาครับหมัดขวาไม่โดนครับเจอศอกซ้ายครับผางเข้าให้ครับผู้ชมปรบมือครับแข้งซ้ายครับจากพิชิตชัย แม่แม่มีออกลีลาครับยังออกลีลายึกยักท่าทางครับแม่ทางด้านของอาโอกิผู้นี้ แข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับหนึ่งผาง อ่าดูดูครับมีแบบลีลาตั๊กแตนยงโยครับตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปาครับทางด้านของ อืมอาโอกิ แข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับ อาโอกิว่าพลือครับว่าพลือน้องเบ้าหมัดขวาไม่โดนครับลงมาเจอเข่าซ้ายเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายโต้คืนเหมือนกันครับ แล้วก็กรรมการแยกออกมาครับแยกมาน้องเบ้าแยกมา แยกมาว่ากันไม่กลางเวทีมาเลยโอ้เลือดไหลเร็วในพันนี้ นะครับแข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับ แข้งซ้ายหัวหนึ่งผางครับเจอแข้งซ้ายขึ้นมาตัดล่างครับทางด้านของอาโอกิ จังหวะนี้แข้งซ้ายมาครับอาโอกิครับ อาโอกิครับยกไปเยมาครับแข้งซ้ายครับหมดยกที่สองครับ มั่นใจเลยครับอาโอกิเดินโอ้โห เดินหน้าทู่เข้ามุมเลยครับอาโอกิ โอ้ นี่ขนาดเป็นมุมไกลๆแล้วก็ภาพก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ยังเห็นชัดเจนครับว่าเลือดไหลออกจากจมูกเลยครับ เลือดไหลเป็นสายโลหิตเลยครับทางของอาโอกิผู้นี้ เอาละครับ ตามดูกันต่อไปครับว่ายกต่อไปจะเป็นพันพรือครับคุณผู้ชมครับ นี่นี่มีกองเชียร์อยู่ด้านขวาเห็นไหมฮะด้านขวาบนบนหัวผมเนี่ยเนี่ยนั่น อืมไม่รู้เชียร์ฝั่งไหนครับ อืม นี่คือรายการที่จัดโดยเอ่อค่ายนอนาคสินนะครับ ศึกวันกินทองฮะบายนอนาคสินนะครับ นอนาคสินนี่ก็ที่มีเด่นๆก็น้องออโต้นะที่ผมเคยเอามาพากย์น้องออโต้นอนาคสินนะครับ และจะมีน้องนักมวยคนอื่นนะครับ เรามีนักมวยไทยที่ไป เป็นครูมวยแล้วก็ไปชกมวยที่ญี่ปุ่นเยอะครับมาดูยกที่สามครับหนึ่ง สอง สามเจอแข้งซ้ายครับโอ้ทางด้านของอาโอกิพยายามจะรวบรวมพลังสุดท้ายครับฮึดรวมหมัดเข้าใส่ครับทางด้านของพิชิตชัยพยายามป้องกันครับเข่าซ้ายพิชิตชัยครับ ยังกัดได้ที่สะบัดศอกขวาครับพิชิตชัยศอกซ้ายครับทุบเข้าไปหนึ่งผาง อืม ยังกัดได้ดีครับทางด้านของพิชิตชัยครับ ทักษะการจากมวยสากลนะครับ จังหวะนี้แข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับหมัดนี้ไม่โดนครับเจอเข่าซ้ายจากพิชิตชัยเกี่ยว กระโดดจะขึ้นไปโหนครับแหม่อาโอกิ อืมพิชิตชัยนี่บงมือเลยครับบอกมาเลยน้องเบ้า พันนี้มาครับว่าพลือ อย่าลกลกแล้วกันครับลกลกเดี๋ยวได้พัดพลกดังพึงนะครับหมัดขวาครับ จังหวะนี้เข่าขวาครับพิชิตชัยเข่าขวาตีครับเข่าขวาตีเข่าขวาตีไออาโอกินี่ไปเกี่ยวขาอีกข้างนะฮะแต่ขาอีกข้างของพิชิตชัยนี่ยังฟรีอยู่นะครับแหมฟรีแบบนี้ก็ตีสบายครับเข่าซ้ายแทงแหลมเพียบครับรวมหมัดเข้าใส่ครับอาโอกิพิชิตชัยต้องถอยออกมาครับแข้งซ้ายครับพิชิตชัยครับอาโอกิพยายามจะรวมหมัดเข้าใส่ครับหมัดขวาครับโยกแบบมวยสากลโยกหลบแบบมวยสากลครับพิชิตชัยครับจังหวะนี้ครับยังไงครับหมัดขวาพิชิตชัยเข้ามาครับอาโอกิต่อยไม่ถนัดเท่าไรครับพิชิตชัยรวบไปก่อนครับแหม รวบหลังครับรวบหลัง จังหวะนี้ โอ้ร้อยครับร้อยครับร้อยพอใช้ได้ครับอืม ร้อยแรงแกงสาหร่ายครับแข้งซ้ายครับ จังหวะนี้ หนึ่งสองครับพิชิตชัยครับ เข้าขวาครับเข้าขวาครับเข้าซ้ายพิชิตชัยเข้าขวาพิชิตชัย อายาลังกาครับอายาลังกา มาครับวางกันไหมครับน้องบ้าวว่าพลือ เข้ามาเลย มาลี่ มา มาสิครับแข้งซ้ายครับ พิชิตชัยครับ หมัดขวาไม่โดนครับเข้าซ้ายพิชิตชัยครับ จังหวะนี้รวบไว้ก่อนครับรวบไม่ให้ออกหมัดครับรวบไม่ให้ออกหมัดครับ อืมกรรมการหมอใหญ่ติดเชือกเลยโอ้ แยกออกมาครับ เขียบเดินเข้ามาครับแข้งซ้ายหัวหนึ่งพางแข้งซ้ายคืนครับจากเอากี่แข้งขวาไม่โดนเจอแข้งซ้ายลงโทษคืนไปครับโอ้ เสียเหลี่ยมเลยครับเสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยมลูกกำนันครับ อืมแข้งซ้ายครับธนของพิชิตชัยมัดขวาไม่โดนครับหลบได้ครับ เข้าขวาพิชิตชัยแล้วคาเอาไว้เลยครับคาในครับคาใน แยกมาเลยแยกมาโอ้แยกมาเอาแยก <laughs> แยกช้าครับ เริ่มแยกช้านะครับ จังหวะนี้หมัดไม่โดนครับเอากิ เจอแข้งเข้าขวา เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าขวาตีครับตีต่อต่อไปก่อนเข้าขวาเข้าซ้ายครับอื ตีเพลินเลยครับผมจังหวะนี้ครับ แม่ครับมองหาพี่เลี้ยงอาโอกิเจอแข้งซ้ายพิชิตชัยดักไว้แข้งซ้ายพิชิตชัยหมัดขวาซ้ายไม่โดนครับจังหวะนี้โยกหลบเป็นมวยสากลเอาระวังครับอย่าอย่าเล้าๆครับหมัดซ้ายพิชิตชัยครับโยกหลบเป็นมวยสากลหมัดซ้ายพิชิตชัยแข้งขวาไม่โดนอาโอกิครับแข้งซ้ายดักพิชิตชัยครับแล้วก็มุดครับจังหวะนี้หมดยกสุดท้ายยกที่สามครับโอ้ อันนี้ต้องชื่นชมครับเพราะว่าจังหวะที่ นักชกญี่ปุ่นเข้ามารวมหมัดนี่ ทางด้านของพิชิตชัยนี่ยกหลบได้ดีครับ อาศัยทักษะของ มวยสากลมานะครับอย่างที่บอกว่าเคยเคยชกสากลนะครับทางด้านของพิชิตชัยครับ พิชิตชัยส.พลังโชคชัยครับ อีกหนึ่งนักชกไทยที่ไปเป็นครูมวยที่ญี่ปุ่นแล้วก็ไปชกมวยที่ญี่ปุ่นครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนครับ และก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับเหมือนทางญี่ปุ่นนี่น่าจะรู้ชะตากรรมตัวเองนะฮะ อืมอ่ะมารอชูมืออย่างเป็นทางการครับ ยังมีความมั่นใจอยู่ครับ ทางของนักชกญี่ปุ่นผู้นี้ ขออภัยในภาพที่อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะนี้เท่าที่ มีมาให้นะประมาณนี้แหละครับ ดูว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ กรรมการครับคะแนนแรกครับไปที่พิชิตชัยครับ มาดู คะแนนต่อไปครับถ้าได้อีกคะแนนหนึ่งก็จบเลยครับ และคะแนนที่สองครับไปทาง พิชิตชัยครับเรียบร้อยครับ ก็พิชิตชัยครับชนะคะแนนครับทางด้านของอาโอกิครับ ก็แสดงความยินดีแสดงน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ